ดิฉันดรเพ็ญธิดาทิพย์โยธานะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ ตอนนี้ถ้าการทำท่างูเมื่อคืนนี้นะคะ ท่างุ้มนี่นะคะก็ได้ผลดี ทำให้มือมีกำลังขึ้น แล้วก็ตอนนี้สามารถแยกนิ้วออกมา ห้า นิ้ว เพื่อที่จะทำให้มือมีข้อไม่ติดมือยืดหยุ่นนะคะ ก็ได้ยาคลายบวมจากคุณหมอมานะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้า ของมือขวา หลังจากเกิดอุบัติเหตุ สาม เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ ก็ขอบคุณวันนี้ก็จะบริหารไป แล้วก็กินยาตามที่หมอโรงพยาบาลรัฐบอกเมื่อวานนี้นะคะ ก็อีกหนึ่งเดือนก็พบแพทย์นะคะ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ ขอบคุณบิดามารดา ขอบคุณครอบครัวทิพย์โยธา ขอบคุณแฟน ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนรวมทั้งตัวดิฉัน มีความสุขกายสุขใจร่ำรวยรุ่งเรือง คิดสิ่งใดสมปรารถนา พบแต่สิ่งดีๆตลอดไป สาธุ